กันที่ข่าวอุบัติเหตุรายใหญ่ที่เกิดขึ้นในเขตจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่บุตรสาวของเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยนะคะ รถได้เสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าค่ะ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
เป็นลูกทูตแล้วพี่ทำครับ
เวลา 15:30 น.ของวันที่ 10 มีนาคม 2559 ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ ทีมเมคา พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ จึงประสานไปยังหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลเมืองเพชร และมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรี รุดให้การช่วยเหลือ โดยที่เกิดเหตุอยู่บริเวณถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ หลักกิโลเมตรที่ 159 ถึง 160 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าเสน อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี พบรถยนต์มิตซูบิชิ สีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียน ททหาร 04 0002 เป็นรถประจำตำแหน่งของเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย เสียหลักพลิกคว่ำอยู่กลางถนน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 ราย ทราบชื่อต่อมาคือนายอดุลอาถาน อายุ 57 ปี ชาวกรุงเทพมหานครเป็นผู้ขับขี่ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย มีนายธนพล มโนรม อายุ 21 ปี ชาวจังหวัดพิษณุโลก ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และนางสาวโรบิเลียส คริสตี้ อายุ 21 ปี ซึ่งเป็นบุตรสาวของเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขา โดยทั้งหมดถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลเมืองเพชร จากการตรวจสอบในเบื้องต้นทราบว่ารถคันเกิดเหตุดังกล่าว เพิ่งเดินทางออกมาจากอำเภอหัวหิน โดยกำลังมุ่งหน้ากลับเข้ากรุงเทพมหานคร เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันดังกล่าวได้เกิดเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟฟ้าส่องสว่าง ที่บริเวณเกาะกลางถนน โดยที่บริเวณล้อหน้ารถทั้งสองข้างยางแตก ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบสวนผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งต่อไป
เป็นลูกสาวเอกอัครราช